โรเตอร์เป็นไงบ้างคะ
สบายดีครับ
ทำไมเงียบอะคะ ชมค่ะพี่สาวค่ะ
กำลังรอน้องพูดอยู่ค่ะรอโรเตอร์พูดรอโรเตอร์พูด
นานๆทีได้นานๆทีได้เจอ
ใช่ค่ะนานๆทีก็ได้ออกงานเป็นครอบครัวแบบเต็มๆสักทีค่ะก็ปกติก็จะมีแค่หนูพี่
อ่า
หนู
เซย่าค่ะแล้วก็คุณแม่ค่ะ
เป็นไง น้องชายวันนี้ก็แบบ เป็นหนุ่มหล่อหล่อเชียว
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
<laughs> น้องชายชอบแว่นอ่ะ
อ๋อ
น้องชายแบบ
เออ
ถ้ามางานแว่นเนี่ยไปทุกงานอ่ะชอบ
พี่ค่ะเป็นไงบ้างคะลูกๆแต่ละคนโต
ก็ ต่อสู้กันไปครับ เพราะว่า
ตอน
ภารกิจเยอะมากสามคนก็ ค่อนข้าง ผู้จัดการจะหนักหน่อยพี่เจงจะหนักหน่อยเพราะว่าต้องดูแลคิวสี่คน
เนี่ย
และคิวตัวเองด้วยห้าคนก็วุ่นวาย
อืม
จริง
พอสมควร
แล้วพี่เจงขาเนี่ยรายล่าสุดก็คือแบบ
น้องโรเตอร์
ออร่าออกแล้วนะคะ
<laughs> ใช
คิวก็ต้องแบบเรียกมา
่ เริ่มมีงานบ้างแล้ว
เออ
แต่ว่าก็ยังรับได้ไม่เยอะเพราะว่าน้องติดแข่งรถเยอะ
ใช่
ก็ส่วนมากงานอีเวนต์ก็จะแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเนาะก็เขาก็ติดแข่งตลอด
ลูกเราเนี่ยเป็นขวัญใจสาวๆจริง
จริงเหรอ
ผมไม่ได้โกหก
ขวัญใจสาวๆและหนุ่มๆ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
เรา
รู้
ครับ
ฮะ
ตัวใช่ไหมโรเตอร์
รู้ครับ
ว่า
โอ้ย
อยู่ห่างค่ะ
ไม่
รู้ตัวด้วย
เพื่อนเพื่อนหนูบอกเวลาเพื่อนเพื่อนหนูเจอเขาก็จะแบบโรเตอร์ดังใหญ่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเตอร์เขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลแบบขนาดนั้นนะเขาแบบใน
เออ
TikTok ก็ลงแบบ2 เดือนครั้งหรือเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เป็นไงบ้าง feedback จากพี่ๆสาว
ส่วนมากหนูว่าน่าจะมาลงที่หนูกับพี่เซย่าค่ะแบบ
เออเขาว่ายังไงบ้าง
ก็แบบบางครั้งก็แบบอุ้ยแบบฝากบอกน้องด้วยนะว่าแบบหล่อมากอะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อนบางคนก็ชอบน้องหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องแบบอุ้ยใจเย็นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ แล้วเรารับมือกับสาวๆเหล่านั้น
เราก็จะห่วงค่ะ
เออ
เราก็จะแบบไม่เห็นหล่อเลยหล่อตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เมียบอกว่า
เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องชอบ
ตอนนี้ถึงคราวหนูมาห่วงน้องบ้างแล้ว
ใช่ตอนนี้ถึงตาหนูห่วงน้องบ้างค่ะ
เออ เป็นไงบ้างมันเหมือนการเอาคืนไหม มันเหมือนการเอาคืนไหมโรเตอร์ พี่สาวเขาเอาคืนเราไหม
ไม่นะครับ เออ ก็ไม่นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไม่ได้คุยด้วยอยู่แล้วครับ
อ๋อแล้วเรารู้สึกไหมว่าเราฮอตขึ้น
อืม
ไม่นะครับก็ แค่ได้ยินพี่สาวบอกเฉยๆครับ
เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกเพื่อนๆเขาบอกครับ
แล้วมีเยอะไหมที่แบบฝากพี่ๆมาบอก
ก็
เยอะไหม
มีบ้างนะครับ
ยังคุยกันสาวๆมาจีบแบบตัวต่อตัวเลยไหม
ไม่ค่อยครับเพราะว่าแบบ
เพราะว่าเตอร์เขาหน้านิ่ง
เขาก็น่ากลัวค่ะ
เขาหน้านิ่งใช
น่ากลัว ส่วนมาก่จะเข้าทางหนูกับพี่เซย่า
จริง จริงๆเพราะว่าแบบมีคนมาถามหนูเยอะมากเลยแบบอายุเท่าโรเตอร์อะไรเงี้ยสาวๆเขาก็แบบโรเตอร์โสดไหมคะพี่เซย่า
แล้วตอบไปว่ายังไงพี่คะ
หนูก็บอกว่าก็โสดนะแต่ว่าเขาแบบโฟกัสเรื่องงาน
โสดจีบยาก
โสดจริงหรือเปล่าเนี้ย
โสดจริงค่ะโสดจริงค่ะโสดจริงโสดจริง
โสดจริงค่ะ
โสดจริงหรือเปล่าคะ
ครับ
เขินไหมเนี่ยเวลาแบบเจอพี่
นิดหน่อยครับ
นี่แหละน่าจะเริ่มได้
จริงๆน้องเป็นคนขี้อายมาก
น่าจะเริ่มชินได้แล้วนะ
มีสเปคไหมมีสเปคไหม
ไม่มีครับ แล้วแต่
เนี่ย รู้ความจริงไหมลูก
รู้ค่ะรู้ <laughs> เออนั่นน้องชอบคนเรียบร้อยค่ะชอบคนเรียบร้อยชอบคนถือศีลห้าค่ะ
มีย่าบอกหน่อยเร็ว
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงค่ะอันนี้เรื่องจริง
เฮ้ย
น้องมีสเปคน้องมีสาวๆที่ชอบไหมว่าชอบ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีจริงๆหนูก็พยายามแบบว่าเอ้ยโรเตอร์คนนี้น่ารักไหมคนนี้น่ารักไหมน้องไม่เคยพูดเลยค่ะว่าแบบคนไหนน่ารักอะไรเงี้ยคือเขาจะนิ่งมากอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วจะรู้ได้ไงคนไหนถือศีลห้าจริงๆ
<laughs>
มันสาวๆบอกทาง
อันนี้หนูขอไม่ยุ่งให้น้องตัวเอง
บอกหนทางสาวๆหน่อยเขาจะต้องทำตัวยังไง
เขาชอบเห็นคนชุดสีขาวใช่ไหมชุดสีขาวอะไรอย่างเงี้ย
อยาก
ต้องแต่งชุดขาวมา
ตายแล้ว
ใช่
เออใครอยากเจอโรเตอร์ใส่ชุดขาวมา
เขาก็ชอบพูดกับหนูทุกวันเลย
ก็บวกหนึ่งก่อนแล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียบร้อย
ต้องชวนไปทำบุญ
จริงจริงจริงเขาชอบ
ผมกับเพื่อนไปทำบุญกันนะ
ใช่
ชอบทำบุญใช่ไหม
ก็
ใช่
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ไม่เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะพาน้องไปสองคนไปแข่งที่ภูเก็ต
อ่า
ก็สำหรับแฟนๆโรเตอร์หรือ FC มิย่าก็ตามไปเชียร์ได้ที่
ใช่
สะพานหินนะอาทิตย์นี้น้องโรเตอร์แข่ง แต่ก็แฟนคลับน่าจะตามไปกันเยอะอยู่
ก็แนะนำให้แต่งตัวสีขาวไว้
ใช่ ปิดมิดชิดด้วยนะคะต้องมิดชิด
ใช่ต้องมีชิด
ใช่ต้องมีชิด
ต้อง
ให้
ด้วย
มีชิดค่ะต้องมีชิด
โรเตอร์ได้เห็นว่าเราถือศีลห้าจริงๆก็เป็นไงบ้างแต่ละคน ครอบครัวก็กำลังสร้างบ้าน
ใช
ทำบ้าน
่
ถึง
กัน
ไหนกันบ้าง
ทำบ้านกันแล้วก็ ทำบ้านกันแล้วก็ ใกล้แล้วครับใกล้ตอนนี้ก็ตกแต่งใดๆอยู่ก็ยังรับ product เข้ามา
ได้หมด
barter กันเรื่อยๆนะก็เลยยังไม่เสร็จนาทีเพราะจะมีค่อยๆทยอยมากันเรื่อย
อันนี้นานเท่าไหร่บ้านหลังนี้
ๆไม่นานจริงๆไม่นานมากนะปีนึง
น่าจะปี
ไม่ถึงปี
น่าจะเริ่มยังไม่ถึงปีเลยค่ะสร้าง
ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างเร็วตอนนี้สักประมาณ
เร็วอยู่
70 80
70-80% แล้ว
70-80% แล้วล่ะเหลือแค่รายละเอียดเล็กน้อย
เห็นทุกคนก็เคลมสวนบ้านเรามีส่วนร่วมในการ
ใช
เช็ค่ คุณภาพต่าง
ใช่แต่จริงๆแล้วส่วนมากคือสองคนนี้เลยค่ะ
คนนี้เป็นหลักเลย
ใช่
ใช่
ค่ะ
คนนี้เป็นหลักจะแบบเป็นคนที่แบบว่าดูสไตล์บ้านแล้วก็แบบหนูอย่างเงี้ยหนูอยากได้สีนี้นะนางบอกว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนมันไม่เข้ากับแบบ feel ของบ้านเขาอยากได้แบบเขาอยากได้
ที่เขาอยากได้
feel แบบเรื่องอะไรอะ
โมเดิร์นคลาสสิกปะ
อะไรอะ
Timeless ครับ
ๆทำเลย
timeless ใช่แบบอยู่ได้ตลอด
อ่า
แล้วสิ่งที่หนูอยากได้คือ
ไม่คือ
หนูกับป๊าป๊าเหมือนกันหนูชอบ
เขา
art
เราชอบ
ไม่
art
art art ชอบแบบ art deco art art หน่อย
แปลกๆอะไร แบบเวียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบสีสีแต่ว่า
แต่ว่า น่าจะต้อง
มันไม่ work
เราต้องไปหาหลังอื่น
แสดงว่าบ้านหลังนี้ก็คือสไตล์จาก
เรา
ก็จาร์เตอร์เลย
ใช่ค่ะ
ก็เป็นคุณแม่มีย่าแล้ว
เราจะ
ใช
ก็โรเตอ่ร์
<laughs>
สามเสียงแม่
สองคนนี้ก็
ถูกสามเสียง
ใช่ทำอะไรไม่ได้เลย
แสดงว่าหลัง ลงทุนมาก
ไม่ลงทุนไม่ได้หรอกแต่ว่าสไตล์มันจริงๆมันเหมือนแบบว่าเราจะแบบ เราชอบแบบ loft industrial หน่อยๆแต่ว่ามันไม่เข้าอะไรกับใครเลย เราก็สั่นหนีไปที่โรงรถแล้วโอ้ยที่โรงรถหวังว่าจะได้สไตล์นั้นก็โรงรถก็กลายเป็นสไตล์เดียวกับบ้าน
ก็คือแพ้โหวตหมด
ก็
แพ้หมด
เลย
ยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทันเลย
จริงๆเร่งที่สุดแล้วครับเพราะว่าอยากพี่เจงบอกว่าอยากย้ายเข้าไปตอนไหนภายใน
ปีใหม่
คริสต์มาสปีใหม่
ภายในปีนี้
ปีนี้
ก็บอกช่างไว้ว่าจะไป celebrate ปีใหม่ที่นั่น
ใช่
แล้วคนนี้คนนี้คนนี้จะโทรตามจิกตลอดเลย แล้วโรเตอร์จะแบบว่า
ตามช่าง คนนี้เป็นคนคุยกับช่างนะคะ
ปูกระเบื้องเมื่อไหร่ครับ ต้องเสร็จวันนี้วันนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือโหดขาโหด
ใช่โหดมาก
โหดค่ะโหด
ไม่ได้โหดหรอกเขาเป็นคนแบบต้องแบบตาม plan อะไร
เป๊ะอ่ะเป๊ะ
ใช
อย่างเงี้ยต้องเป๊ะ
่
เติร์ดบ้านจะเสร็จทันเวลาใช่ไหมคะ
ทันครับ
น่าจะทันนะคะทัน
ผมว่าทันครับเพราะว่า
โรเตอร์เวลาคุยกับช่างขู่เขายังไง
<laughs>
ก็ไม่ได้คุยหรอกครับผม
แนะนำหน่อย
ก็แบบบอก deadline กับเขาให้แบบชัดๆนะครับ แล้วก็ หมายถึงว่าคือถ้าเขาเลย deadline เราก็บ่นได้นิดนึง
โอ้
ใช่บ่นได้
ปรับเขาเลย
ไม่
ในสัญญามีครับ
อ๋อ
โอ๊ย
<laughs>
น่ากลัวมาก
แรงมากเลยโอเคไหม ขอบคุณ โอ้แล้วคลิปอย่างคลิปที่ไปตรวจบ้านกัน
ค่ะ
กลัวมากความสูง
โอ้
นอน
กลัว
โหนี่
หายใจไม่ได้
มาก
ผม
เลย
กลัวมากแล้วคือร้องไห้เลยค่ะ
โอ้โห คือตอนคือ
เนี่ยเราเลย
เราไปอ่านสมมติไปเช็คบ้านประมาณ5 ครั้งใช่ไหมครับเราก็ ทุกครั้งเขาจะขึ้นไป
เออ
อ่ะครั้งแรกขึ้นไปใช่ไหมก็ไม่ได้คิดอะไร ขึ้นไปก็ไม่ได้ตอนขึ้นไม่ได้เถียงไม่ได้บ่นอะไรเลยครับ แต่ตอนลงนี่คือน้ำตาไหลเลย
ซึ่งมันสูงไหมอ่ะสำหรับ
ไม่สูงครับ
ไม่สูงค่ะไม่สูง
ผมเดินลงไม่จับอะไรเลยผมแค่เดินลงเหมือนบันไดเลย
ใช่ หนูกับโรเตอร์วิ่งขึ้นวิ่งลงได้เลยอะค่ะแต่ว่าเซียคือขาสั่นแล้วร้องไห้
ใช่ 40 นาทีครับลง
โอ้
ไม่เพราะว่ามัน
โอ้
ใช่
ได้ป่ะน้อง
ใช
เดี๋ยว
ที่ลงอ่ะ
จริง
่
กว่าจะลง
รอนานมาก
เกือบชั่วโมงหนึ่ง
ได้เนี่ยเกือบชั่วโมงอ่ะ
ๆผมเห็นช่างแอบหัวเราะ
เหมือนหนูแบบจะลงแล้วหนูก็ฮึบฮึบแล้วก็หายใจไม่ออกก็เลยขึ้นมาอีก
คลิปนั้นคือ40 นาที
ใช่
ก็คืออันนั้นตัดแค่บางส่วนไงแต่ว่าถ้าคือแบบว่าเอาเวลาจริงๆที่ลงมาถึงพื้นชั้นหนึ่งเนี่ยคือแบบเกือบชั่วโมงทุกครั้ง
ใช่ครับ
ไม่เพราะว่าบันไดมันแบบมันเลยมันชัน
เลยอ่ะ
ข้ออ้างข้ออ้างข้ออ้าง
มาก
จะได้ไม่นอนเหรอ
ไม่แต่ผมก็ไม่เข้าใจเขาเพราะว่า
ร้อง
เขาก็เราไปครั้งอื่นที่ไปก็เดินขึ้นไปทุกครั้งแต่ก็
ไม่คือหนูชอบแบบลืมตัวอะไรเงี้ยแบบคุยไปด้วยแล้วก็เดินขึ้นไปด้วยแล้วลืมไปว่าตัวเองมาอยู่ชั้นสองแล้ว
ขึ้นคือเขาขึ้น ลงไม่ได้
<laughs> แล้วก็แบบติดแล้วก็แบบลงไม่ได้คือหลายรอบมากๆแล้วแต่ตอนนี้หนูแบบเรียนรู้แล้วว่าจะไม่ขึ้นไปอีกแล้ว
เออ
ใช่ครับ
แต่ว่าปกติก็คือกลัวอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่คือกลัวแค่อันนี้แหละค่ะมันน่ากลัวมันแบบ
อ๋อ
มันเหมือนมันแบบ
มัน เป็นบันไดช่างอะเนาะ
มันเป็น ใช่บันไดช่างอ่ะมันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตอนนี้บันไดกำลังทำแล้วลูกคราวหน้าเดินบันไดปกติแล้ว
กำลังทำ
เราเดินเดินขึ้นได้แล้วเนาะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สบายใจแล้วนะ